วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
พนมมือทุกคน KR น่ะไม่เคยมีสมาธิ
น้องเจนพนมมือ
ออกท่าพนมมือ